วันนี้นะคะแอดได้รวบรวม 4 คาเฟ่มินิมอลหาดใหญ่มาฝากทุกคนนะคะ แอดบอกเลยว่าแต่ละร้านเนี่ยเด็ดๆ ปังๆ ทั้งนั้นเลย เค้กอร่อยอาหารอร่อยมุมถ่ายรูปปังๆ เพียบ มาเริ่มกันที่ร้านแรกเลยนะคะ กับร้าน Double 3 ร้านนี้ก็คือไปร้านเดียวแต่ให้ feel เหมือนไป 3 ที่เลยนะคะ คือทางร้านเขาจัดเป็นโซนแยกเป็น 3 โซนแบบว่าแตกต่างกันมากเลย โซนแรกจะเป็นโซนในร้าน ให้ feel แบบว่าคาเฟ่ในเมืองย่านสุขุมวิท โซนที่ 2 ของร้านนะคะ ก็จะเป็นมุมในสวนให้ feel เหมือนเราไปเที่ยวเขาใหญ่ และอีกโซนนะคะก็เป็นโซนสระว่ายน้ำก็คือโซนนี้เหมือนแบบ feel ไปเที่ยวโรงแรมแบบว่าใหญ่ๆเลยอะถ่ายรูปออกมาปังปุริเย่มาก คาเฟ่ที่ 2 นะคะก็คือ Clio Cafe ค่ะ ร้านนี้นะคะก็คือจัดเต็มเมนูอาหารคลีนมาให้เลือกทานเพียบเลย ก็คือทั้งเค้กทั้งเครื่องดื่ม ทั้งอาหารสำหรับใครที่อยากไปคาเฟ่แต่ไม่อยากอ้วนนะคะ แอดแนะนำให้มาร้านนี้เลยค่ะ ร้านที่ 3 นะคะ เล็บคาเฟ่ค่ะ ร้านนี้จะมาในธีม Loft Minimal นะคะ ทางร้านก็คือแบ่งออกเป็น 2 โซนนะคะ ก็คือโซนชั้นบนและโซนชั้นล่างนะคะ ภายในร้านนะคะก็มีเค้ก มีเมนูเครื่องดื่มให้เลือกทานเพียบเลยนะคะ บอกเลยว่าสายเท่ๆ cool ๆมินิมอลต้องมาปักหมุดร้านนี้ค่ะ และร้านสุดท้ายนะคะ ร้านนี้ก็จะมาในธีมญี่ปุ่นมินิมอลนะคะ ก็คือภายในร้านแบ่งออกเป็น 2 โซนเลย ก็คือโซนในร้านที่ให้ feel แบบว่าคาเฟ่ในเมือง ส่วนโซนนอกร้านนะคะ